สวัสดีครับพบพ้อกันกับตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรพี่น้องติดตามที่ชมเด้อ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ ตลาดงัวชมพู่บุตร
สองโค้งครับ
เนี่ยสองคมพะนะ คมนี่จักบาทนี่
แม่ลูกดี18ครับ
18,000แม่นั่นเด้
แม่20,000ครับแม่ลูกเถิกแม่ลูกแม่18,000แม่ลูกเถิก20,000
20,000แม่ลูก 28,000แล้วลูกตัวนี่แม่นี่
อันนี้ตัวสองครับ
ลูกตัวสองอันนั้นเด้
อันนั้นลูกแรก
ลูกแรกเนาะนี่18,000ก็20,000เถอะ
ครับผม
20,000อ่ะนี่
ยกรถได้
รถได้ตั้งหากเนาะเอาฝากเบอร์โทรมาหน่อยนี่
085 247
085 247
3817
3817มึงรายละเอียดอีกหนึ่งพี่น้องลูกตัวไห้ตัวแดงดีอยู่พี่น้องลูกไห้ตัวแดง เครื่องแดงพี่น้องเครื่องแดงนี่ลูกเล่าลูกแดงดีอยู่ นี่ก็20,000กว่า เลยสนใจกระโทรมาเด้อพี่น้องเอ้ยควายมางอมาแต่สุวรรณภูมิ เอาพบพ้อกันกับตลาดนัดโคกระบือ ชมพู่บุตรประจำวันที่27 กันยายน 2568บรรยากาศซื้อขายงัว เปิดทุกวันเสาร์พี่น้องพิกัดก็อยู่ร้อยเอ็ดแล้วพี่น้อง มาแต่ยโสเลี้ยว ซ้าย เลี้ยวซ้ายโทรเจกตัวถามเพิ่นไป แต่ว่าตัวนี้ลูกตัวผู้พี่น้องโทรเจกตัวถามเพิ่นไป สวัสดีครับ เจ้าบาทนี่47,000พนะนี่47,000พี่น้อง
ต้อง8 เดือนครับ
ท้อง8 เดือนท้องยังไงครับ อ๋อผสมเคฟ31ไว้พะนะสูงหลายปานใดนี่145บวกนั่นนี่เนาะ145บวกมึงเอาพี่น้อง ท้องแรกบ่ครับ อ๋อท้องสองแล้ว เอาฝากเบอร์โทรนะครับ 087 866 4741งัวมาใส่ครับงัวสารคามเนาะสารคามงัวงามพี่น้องโทรเช็คโทรถามเพิ่นไป นี่พี่น้องราคางามๆราคาถึกๆราคาเว้ากันได้ ขายกันใหญ่ห่างดีห่างยาว อ่างลึกพี่น้องท้องใหญ่อ่างลึก โอ้ งัวซื้อไปเลี้ยงกันแบบนี้เหรอพี่น้องแบบนี้เหรอหางก็ยาวอยู่เลยเขา โทรเช็คโทรถามเพิ่นไปพี่น้องอันนี้ได้แม่ลูกกับตัวนี้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะ เมืองเพิ่นไปนี่ แม่ลูก บรรยากาศซื้อขายงัวอ่ะ อย่ามึงแม่สาวหน่อยพี่น้องแม่สาวหน่อย สวัสดีครับแม่ห้อยจักบาทแล้วนี่14,700ตัวนั้นเด้ ราคาเดียวกันตัวนี้แม่นวะ นี่14,700พี่น้อง14,700แม่สาวแล้วลูกผู้ใดผมวะ โมโหนะจำไม่ได้พี่น้องหัวมากคือกันนี่14,700นี่ราคาหมื่นกว่า อ่อนๆราคาอ่อนพี่น้องเป็นได้ซื้อไปเลี้ยงไปเก็บไว้เด้อพี่น้องนี่ตัวนี้ก็หน้าตาก็คือลูกซีไว้ไปจังซั่นน่ะพี่น้อง แม่นวะ คือลูกคือหน้าซีไว้อยู่นี่หมื่นกว่าบาท เอามีเบอร์โทรมาแม่ห้อย094 676 4254โทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาแม่สาวน้อยพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยงัว จัดจอบจัดส่งกะเว้ากันไปพี่น้องโทรเว้ากันไปกันจากมึงกะคักกับมึงลูกมึงไล่กะส่งให้กันมึงก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ก่อนที่ซื้อสิขายก็บ่แม่นว่าสิได้ขายง่ายเนาะพี่น้องเนาะงัวก็ได้เพิ่นก็มา เนี่ย นี่หนัง โยนเสียงไงเลยพะนะ สวัสดีครับพ่อมี่เป็นไงพ่อมี่ไอ้งัว เต้เอาอีกแล้ว <coughs> พ่อพี่ได้งัวมากตัวให้
บ่ได้สิซื้อตัวนี้
เอาที่ซื้อตัวนี้
ตัวยากสิตีพร้อมที่บัดนี้
โอ้เบี้ยวขวานเบี้ยวอาวุธพร้อมแม่นบ่ มีหอดอาวุธพร้อม <laughs> เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเว้ากันไปเว้ากันไป ได้บ่ดอบาทนี่เอาราคาสิซื้อมันตัวใหญ่ดีพี่น้องมันตัวใหญ่ดี เงินตีเติม เพิ่นว่าจักบาทละเนี่ยเพิ่นว่าจักบาทเนี่ย
เสียวเศร้าหา500
20,000 โอ้มันเกินกันขาดกันน้อยเดียว
เศร้าสอง มันใช่แล้วกันว่ามัน
ไทยเดียวกัน เอาตูดสิได้กันอยู่พี่น้องเอา ตัวใหญ่ตัวงามของเพิ่นอยู่พี่น้อง25กับ23 22เกินกันอยู่300เอาสวัสดีครับพอให้จักบาทอ่ะนี่ ฮะ ฮะ 10,000โอ้10,000พะนะพี่น้อง หมื่นเดียวโอ้ สูง104ได้อยู่พี่น้อง104ได้อยู่ หมื่นเดียวแม่สาวหน่อยเนาะอ้ายเนาะ แม่สาวพะนะ บ่ทันได้ลูกแม่สาวหมื่นเดียว ตัวใหญ่ปานนี้หมื่นเดียวเขาเจ้าสิบ่ต่อว่านี่นี่บ่โทรไป ฮะ เอาเบอร์เนี่ย 062 543 513 458อ้าวโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามานี่แม่ละหมื่นพี่น้อง ตัวใหญ่เลยพี่น้องแม่สาว นี่แม่สาว กะสิเว้าง่ายก็คือ มัน นี่พี่น้องมึงเอาผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นอีกรอบนึงพี่น้อง งัว กระจอกกระส่งก็เว้ากันไปพี่น้องเว้าไปเพิ่นไปเด้อนี่ แม่เป็นตะเลียงอยู่พี่น้องเป็นตะเลียงอยู่ ตัวยาวดีอยู่พี่น้องตัวยาวดีอยู่เอาโทรบอกโทรว่าโทรเช็คโทรหาเพิ่นไป อ๋อนี่แม่ลูกว่านี่แม่ <laughs> ออกกำลังกายจักบาทละแม่ห้อย
30,000กว่า
กลัวหลายไปได้30,000กว่า
กว่า3,000
กลัว3,000นั่นมาลูกมันน่ะแม่นบ่
บ่เดี๋ยวแม่เดียว
อ๋อแม่เดียวเอาตัวนั้นไปหยังอีก โอ้มันหมื่น <laughs> มันหมื่น30,000เนาะ
33,000จ้า
33,000แม่ลูกเพิ่นแม่เดียวเนาะแยกลูกป่ะ
จ้า
ได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ว่าที่หาตัวแล้วนี่
เสียตัวเนาะประมาณ3ตัว4ตัวประมาณนี้3ตัว4ตัว33,000อันนี้จักบาทตัวพอนี่
ตัวนี้ซ้ำกันตัวนี้อัน43จ้า
43,000ตัวผู้เนาะนี่ตัวผู้เนาะสองมาสองนึงป่ะ
เอามาหา
ให้อยู่ใส่
เหลือสอง
เดี๋ยวสองเรียบร้อยแล้วได้แน่ว่าล่ะพวกสาว
พอได้เล่ม
เดี๋ยวไว้เล่มเอาเบอร์โทรแน่
095
095 787
787 70
ยังก่อน
7064
7064เอาโทรมาเด้อผู้สาวของผู้สาวพี่น้องของผู้สาวโทรเว้าโทรว่าโทรเช็คโทรหาเพิ่นไป งัวจัดจอกจัดส่งก็เว้าก็ว่ากันไปพี่น้องเว้างามๆโอ้ตัวนี้งามดีอยู่พี่น้อง สีดำ งามเนาะสีดำปื้อๆเลยนี่ แสดงจนซ้ำนี่ ซ้ำปื้อๆสวัสดีครับ ได้มากตัวมันนี่พ่อหยำ นะ สอง เอ้ยกำลังเข่าพี่น้องกำลังเข่าซ่ากันจังซี่ล่ะ เข่าซ่าก็ได้หาทาเอางัวขึ้นลงรถจังซี่เลย นี่พี่น้องโอ้แม่นี่ก็งามอยู่แต่ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสบ่ อ่ะแต่งโทษเจ๊กโทษหาโทษมึงงัว เพิ่นไป บรรยากาศซื้อขายงัวกับเวลาประมาณ 6:45แล้วพี่น้อง ใบสัญญากับรู้สึกเฮ็ดบางตาอยู่เด้อพี่น้องนี่บ่ทันหนาปานใด นี่บางตาอยู่ อ่ะมันงัวเพิ่นไป เรียบร้อยแล้วบ่เนี่ยจูงไปไสล่ะ โอ้ จูงขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว นะเรียบร้อยแล้ว นี่แม่นึงนั่นนี่ โอ้จักบาทเนี่ยพ่อให้
11,000ครับ
เนี่ยหมื่นเดียวอ่ะเอ้ยหมื่นเรียบร้อยแล้ว ได้แน่บ่ล่ะ10,000 <laughs> บอกพอนะ บอกพนะว่าได้ว่านะ10,000เราว่าได้พนะอ๋อ สวัสดีครับพ่อให้จักบาทล่ะแม่หนึ่งแม่นี่ แม่ลูกวะ จักบาทแม่ลูก
15,500
15,500 15,500โอ้นี่แหละพี่น้อง15,500มึงเอา เปรียบเทียบกับคอกกับฟาร์มเฮาเลยนี่แม่นบ่15,500ลูกตัวเมียอีกต่างหากเลยพี่น้องแล้วลูกจักตัวละครับนี่
ลูกแรก
ลูกแรกอีกต่างหาก15,500เนาะ โอ้นี่ราคาบ่แพงนี่แม่นบ่ อันนี้หลายมันเลยนี่
9,500
อันนี้9,500พี่น้องนี่9,500เอาปล่อยไปจักหน่อย เลี้ยงเขาขาดต้นนี่ก็ได้ผสมมันตัวเนาะแม่สาวเลยเนาะไอ้เนาะนี่9,500พะนะบ่ถึงหมื่นพี่น้องบ่ถึงหมื่น นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยผู้ใดว่างัวขึ้นกับมึงเอาเนาะไอ้เนาะ ผู้ใดว่างัวขึ้นกับมึงเอาเนาะนี่ล่ะมาสนามมันก็เป็นจังซี่ล่ะเฮาก็อยากได้อยู่ในราคาแต่มันบ่ได้เนาะเอา11,000 15,500กับ9,000เอาบ่ฝากเบอร์โทรได้ไอ้088 467 3533 3532เอาโทรเข้ามาหาเพิ่นพี่น้องโทรหาว่าหาเพิ่นนี่ แต่ว่าควายเรียบร้อยแล้วแหละสเปรย์ฉีดที่เพิ่นนี่ละราคา 8,000 กับ 15,500นี่ราคาผิดงัวเอ้ยงัวโตแม่ลูกอีกต่างหากพี่น้องเอาโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัวนี่กับแม่ลูกยังราคาก็สิเต็มที่กับหมื่นอ่อนๆเลยเด้อพี่น้องจังซี่ก็ได้นี่ เขาก็บ่มีโดยธรรมชาติตะกี้มันก็บ่ได้เด้นี่ปานนี้ ขายเบิดแล้วพุ่นนะสวัสดีครับพ่อปีเรียบร้อยแล้วบ่
ครับขายหมดแล้วครับ
หมานบ่ละมื้อนี้
ข้าวหัวปลาทูอยู่
ข้าวหัวปลาทูอยู่โอ้ยบ่ได้เบิดโตตัวนี้ <laughs> ได้ปลาทูบ่ได้เบิดโต ได้แต่หัวมันพะนะ โอ้ไอ้เอ้ยขี้ตมก็หลายเนาะจักบาทละอ้ายนะตัวละเนี่ย
มีห้อง2,900 9,000ครับ
หมื่น
20,000ครับ
29,000 9,900
ห้อง22
อันนี้22,000ตัวนั้นนี่
6,500
6,500 16,500วะ ตัวนี้16,500พี่น้อง16,500ราคางามๆราคาเบากันได้ เอาฝากเบอร์โทรนะครับ มีปะ
ลืมครับ
จำเบอร์โทรบ่ได้บ่ไปยังจำเบอร์โทรบ่ได้พี่น้อง เอางัวบ่ค่อยหลายเนาะมื้อนี้เนาะ งัวบ่ค่อยหลายแต่ว่าฝนก็ตกเมื่อคืนคือเพิ่นห้อยเพิ่นก็บ่มาเนาะแม่นบ่มาใส่ครับพ่อห้อย อ๋ออาจสามารถละเอียดเนาะพี่น้องอาจสามารถบางคำ ฝนก็ตกเมื่อคืนแต่ว่างัวก็บ่ทันละหนาตาปานใด งัวบ่ทันหนาตาพอมีก็อยู่ผู้เดียวที่ได้อยู่ ตะกี้ก็ว่าหนาเด้พี่น้องโอ้สีแดงซ้ำปื้อๆได้ของพอมี โอ้ สวัสดีครับพอมี
สวัสดีครับ
จักบาทละพอมีเนี่ย
285ครับตัวนี้
28,500
13,000ตัวนี้
ตัวนี้13,000คือยังกากบาทไปแล้วนะ
ขายเพิ่นหรอครับตัวนี้
เรียบร้อยแล้วมั้ย
ครับ
มีแน่บ่ล่ะพอมี
มีเมียอยู่ครับ
นี่แม่คมนี่เด้
ตัวนี้265ครับ
คมนี่25,000
26,500
26,500นี่แม่ลูกตัวเมียเนาะ
ครับ
กำลังสิเจรจากันอยู่
ครับผม
นี่ลูกตัวผู้ตัวเมียนี่พอมี
ตัวเมียเอื้อนนี่
ลูกตัวเมียเนาะลูกตัวเมียเขาเราได้ลูกจักตัวพอมีนี่
ลูกสามตัวเหรอครับ
ลูกสามตัวเนาะแต่ว่าเขาก็งามดีเนาะ
นี่แหละ
สายเขาผู้ใดอยาก
เขาคลาสสิก
ผู้ใดอยากได้เขาไปพิจารณาเด้นี่
กันกับผู้นี้เอาไปติดขาเงี้ยนฟังอันยังก็ได้ติดหน้าบ้านนี่
ว้ายแกตอนนั้นเนาะเอาไปห้อย ที่หน้าบ้าน
งามเลยคลาสสิก
คาซีดหน้าตาก็ได้พร้อมเนาะ
แมน
ราคาของผมมีเอาเบอร์โทรผมมีมา
ครับ
08 547 57314 เบอร์โทรพอมีโทรเลยตลอด 25 ชั่วโมงพอนะ24ว่าเอา25ได้เราบ่ลูกผู้ใดพอมีนี่
ครับ ครับโทรได้ตลอด25 ชั่วโมง
ลูกพริกแดงก็แดงตรงแดงจนซ้ำตาพี่น้องนี่เขียนสูงประมาณ147 48ได้พี่น้องเอาตัวเจ็กก็ทำพอมีเพิ่นไป นี่ละบรรยากาศซื้อขายงัวบางตาพี่น้องคือมันฝนตกแล้วเพิ่นก็บ่เข้าสุเทียมันหนาเด้แถวนี้บ่มันบางตาเด้ เนาะมึงไปพี่น้องมึงไป มันก็จืดเนาะฝนก็ตกเมื่อคืนนะพี่น้องฝนตกเวลาประมาณตรงเวลาประมาณ6:50ก็พี่น้อง ยังพอมาซื้อมาขาย ได้ไป ยังบ่ทันได้อยู่หาราคาได้ล่ะ ราคาถูกแต่ว่างามแม่นบ่ <laughs> ราคาถูกแต่ว่างาม แม่นเนาะพอ มันต้องจังซั่นล่ะถูกแต่ว่างามมันอยู่จังไดล่ะของเพิ่นมันถูกตาเพิ่นมันก็บ่ว่าแหละพี่น้อง นี่ลางเที่ยมันก็บ่ นี่ มันไปครับเจ้าบาทละแม่นี่
30,000ครับ
เนี่ย30,000นี่30,000แม่แยกลูกป่ะ
แม่นครับ
เราได้ลูกแยกตัวแล้วนี่
ก็สามตัวบ่
สามตัวเนาะโอ้สามตัวตัวใหญ่30,000พนะต่อรองไปอยากได้ถือได้แพงก็บอกไปได้เนาะเรามาอีกตัวมันนี่
มาสองตัวครับ
เรียบร้อยแยกตัวไป เอาเรียบร้อยตัวนึงนี่เรียบร้อยตัวนึง30,000เอาฝากเบอร์โทรหน่อยมีบ่
080
080
002
002
3358
3358โทรเข้ามาพี่น้องนี่พี่น้องราคาอ่อนราคา30,000ตัวใหญ่นี่พี่น้องสูง147ได้ แม่แยกลูกหางเลยเขา สภาพสิ่งที่เยอะสภาพมันนี่มันสกมันตมพี่น้องมันตม ฝนตกเมื่อคืนมันเลยตมมันเป็นตม พี่น้อง มึงไปพี่น้องมึงไปอ๋อว่า แน่นตึบเลย บรรยากาศคึกคืน ฝนก็ตกเมื่อคืนตกอยู่ว่าฝนอยู่บ้านนะ ตกจักบาทละแม่ใหญ่เนี่ยโอ้ติดโบสพร้อมเลยตัวนี้
26,000
26,000ตัวนั้นเด้
ขายแล้วครับ
เดินเรียบร้อยแล้วมีแน่บ่ตัวนั้นน่ะ
ใช่ก็ครับ
ได้กำไรแน่บ่
โอ้ยบืนตายแล้วเกิน
<laughs> บืนตาย
บืนตมนี่แหละครับนี่
บืนตมแต่ว่าก็สิเหลือนิดหน่อยเนาะเหลือกับพ่อกับใครก็ขาดทุนอยู่
ครับผม
นี่เท่าไดก็นี่
26,000
26,000แม่แยกลูกบ่
แม่สาว
แม่สาวสูงหลายไปไหนนี่
145บวกนี่
145 บาทเข้าขาต้นนี่ก็ผสมหนึ่งต้นเนาะ
แม่นครับ
เข้าขาต้นแล้วผสมติดโบสทุกอย่างเนี่ยพี่น้องแข้งขางามหางดำเครื่องดำเอาฝากเบอร์โทรนะครับพ่อ
099
099 124
124 3613
3613โทรเช็คโทรถาม
แอดโกสุม
ห้อยอัดมาตะโกสุมเนาะสารคามพี่น้องอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็หลายตัว
หลายอยู่ครับพ่อได้
นี่คันนี้
นั่นอยู่
คันเห็นอยู่สนามก็อุดหนุนเราเด้อนี่ผู้เราลองสินะพี่น้องโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปตอนนี้เพิ่นงัวเพิ่นเดินตลาดเนาะพี่น้องเครื่องดำพี่น้องเครื่องดำหางเลยเขาพี่น้องนั่นมีคนมาถามเลย
พัน
นั่นนั่น
4,000
นั่น
พื้นที่ป่ะ
นั่นคนที่ซื้อของเราเลยเด้พี่น้องนั่นมาเจรจากันแล้วพวกเวียดเพิ่นก็สิเตรียมไปแต่ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโทรเช็คโทรถามเอาสวัสดีครับจักบาทละเนี่ย
6ครับ
นี่16,000 16,000แม่แยกลูกป่ะ
ว่ามาหาเดือนครับ
อ๋อท้อง5 เดือนแล้ว16,000ท้อง5 เดือนแล้วพี่น้องนี่ท้อง5 เดือนแล้วสนใจโทรมาเด้อนี่สูงหลายไปไหนนี่
สูง140ครับประมาณครับ
140บวกเนาะนี่ท้องใหญ่พี่น้องท้องเริ่มใหญ่แล้วเขาขาต้นก็แม่นั่นตัวเนาะ <laughs> เอ๊ะแน่นะเขาขาต้นนี่สิบ่ออกว่าลูกอ่ะเครื่องแดงพี่น้องเครื่องแดงนี่ เอาฝากเบอร์โทรนะครับนี่
091
091
8688
8688
952
952โทรเข้ามาพี่น้องง่วมาใส่ครับ
ราชภัฏร้อยเอ็ดครับ
ราชภัฏร้อยเอ็ดเนาะอ้าวโทรเช็คโทรถามพ่อยเพิ่นไปพี่น้องจัดจอกจะส่งก็เว้าไปพิจารณากันไปพี่น้อง มันยั่งก็ว่ากันไปเอาตลาดงัว ชมพู่บุตรคลิปแรกเอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อ สวัสดีครับ